สืบสานงานแผ่นดินผเดิมผดุง อำรุงอัคราราชูปถัมภ์ เสริมศึกษาบูชาศาสตร์ประกาศย้ำ คมนาคมทรงนำดำเนินเจริญ
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชดำริให้รวมหอพุทธศาสนสังคหะ หอพระมณเฑียรธรรม และหอพระสมุดวชิรญาณ เป็นหอสมุดสำหรับบริการประชาชนทั่วไป และพระราชทานนามว่า หอพระสมุดวชิรญาณสำหรับพระนคร ตั้งอยู่ณหอคงคาเดียในพระบรมมหาราชวัง ปัจจุบันคือศาลาสหทัยสมาคม จากนั้นในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้ย้ายหอพระสมุดวชิรญาณสำหรับพระนคร จากเดิมที่ตั้งอยู่ณตึกถาวรวัตถุ ริมถนนหน้าพระธาตุ และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิด เมื่อวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2459 ครั้นถึงพุทธศักราช 2469 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้แยกหอพระสมุดวชิรญาณสำหรับพระนครออกเป็นสองหอ คือหอพระสมุดวชิราวุธ คงตั้งอยู่ที่ตึกถาวรวัตถุเช่นเดิม ให้เป็นที่เก็บหนังสือฉบับพิมพ์ทั้งหมด และหนังสือส่วนพระองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่วนศิลาจารึก คัมภีร์ใบลาน หนังสือสมุดไทย ตู้ลายรดน้ำ ย้ายไปที่พระที่นั่งศิวโมกขพิมาน ในนามหอพระสมุดวชิรญาณเช่นเดิม ทั้งนี้ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดหอพระสมุดทั้งสอง เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2469 จากนั้นในปี 2476 รัฐบาลจัดตั้งกรมศิลปากรขึ้น และมีพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการกำหนดให้หอพระสมุดสำหรับพระนครเป็นกองหอสมุดขึ้นกับกรมศิลปากร และต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นหอสมุดแห่งชาติเช่นทุกวันนี้ หอสมุดแห่งชาติได้พัฒนาก้าวหน้าและแผ่ขยายสาขาออกไปยังต่างจังหวัดมากแห่ง ประชาชนคนไทยจึงมีแหล่งข้อมูลความรู้ที่เข้าถึงได้อย่างสะดวกมากขึ้น และได้สืบทอดพระบรมราชปณิธาน ให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้ตามความสนใจและอัธยาศัย โดยไม่ต้องพึ่งระบบโรงเรียนแต่เพียงอย่างเดียว